บ้านเดี่ยวชั้นเดียวที่สวย คุ้ม แถมติดถนนใหญ่เดินทางสะดวก
ใครที่กำลังมองหาบ้านโซนบางใหญ่ ต้องหยุดดูคลิปนี้เลยค่ะ
โดยโครงการตั้งอยู่ที่ซอยชนเกษม 35 ตรงข้ามกับโรงเรียนบางใหญ่ อยู่ห่างจากสี่แยกบางใหญ่เพียงแค่ 850 เมตรเองค่ะ ที่โครงการมาตา Property กับแบบบ้านที่ทันสมัยสไตล์มินิมอลบนพื้นที่มากถึง 70 ตารางวาเลยค่ะ โดยโครงการให้ฟังก์ชันมาครบมากถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันไปเลยค่ะ และจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือโถงส่วนกลางค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางโครงการมีการออกแบบมาให้ดูโล่ง ปลอดโปร่ง อากาศสามารถถ่ายเทได้ดีมากค่ะ และมีการจัดสวนข้างบ้านให้แบบนี้อีกบอกเลยว่าบรรยากาศภายในบ้านดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขอแอบกระซิบหน่อยนะคะ ว่าที่โครงการเขาใช้อลูมิเนียมลายไม้ทั้งหลังเลยค่ะ ต่อมานะคะจะพามาชมห้องครัวที่มาครบเซตพร้อม built-in และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ บอกได้เลยว่าน่าใช้มากๆค่ะ และนี่คือห้องน้ำรวมค่ะ มี built-in ใต้อ่างรวมถึงกระจกกั้นอาบน้ำเรียบร้อยเลย ที่นี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ และห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่สุดของบ้านค่ะ มีผนัง built-in มาให้พร้อมค่ะ มาพร้อมห้องน้ำในตัวที่อุปกรณ์ครบครัน รับรองว่าสวยไม่แพ้อีกห้องนึงเลยค่ะ สามารถติดต่อเข้าชมบ้านจริงได้ที่นี่เลยค่ะ จองกับเราวันนี้รับส่วนลดเงินสดเพิ่มอีก 200,000 บาท และของแถมมากมายเกือบ 10 อย่าง รีบๆมานะคะ ทำเลทองขนาดนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วค่ะ